ลูกค้าคะ ลูกค้าตักเต็มแก้วเลยเหรอคะ
อ่ะก็แม่ค้าบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าตักฟรีไม่อั้นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าหยิบหลอดไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่ากินกันหลายคนนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าหยิบหลอดหยิบฝาเองได้เลยนะคะ
69 บาทใช่ไหมจ๊ะแม่ค้า
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
งั้นฉันขอเติมอีกนิดนะจ๊ะ
ค่ะ ลูกค้าคะ ลูกค้าตักจนหกหมดแล้วนะคะ
แหมแม่ค้าไหนบอกว่าบุฟเฟ่ไข่มุกไงฉันก็ต้องเอาให้คุ้มสิ
ลูกค้าคะ ตังทอนค่ะ
โห ชาไข่มุก ไข่มุกตักฟรีไม่อั้น ไข่มุกฟรีไม่อั้นเหรอคะแม่ค้า
ใช่จ้ะ
เอาแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ลูกค้าตักไข่มุกได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าคะ ลูกค้าตักเต็มแก้วเลยเหรอคะ
อ้าวก็แม่ค้าบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าตักฟรีไม่อั้นอ่ะ
แต่ลูกค้าตักเต็มแก้วขนาดนี้ ฉันจะเทชายังไงล่ะคะ
ใครบอกว่าฉันจะเอาชาล่ะคะฉันไปก่อนละ
เดี๋ยวค่ะลูกค้า ลูกค้าจะไปไหนคะ ลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินฉันเลยนะคะ
จะจ่ายได้ไงล่ะแม่ค้าก็เอาแค่ไข่มุกเนี่ยไข่มุกมันฟรีไม่ใช่เหรอไม่ได้เอาชาสักหน่อย
ลูกค้าคะ ฉันหมายถึงไข่มุกฟรี แต่ลูกค้าต้องซื้อชาไข่มุกในราคา 69 บาทด้วย ลูกค้าจะมาตักไข่มุกฟรีๆแล้วไม่จ่ายเงินแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
เอ้าถ้าจะเสียตังค์อ่ะก็ไม่เรียกฟรีอะสิ
ลูกค้าคะ ฉันมาขายของนะคะ ไม่ได้มาแจกฟรี ลูกค้าจะมาเอาของเราไม่จ่ายตังค์แบบนี้มันไม่ได้นะคะ
ไม่รู้ล่ะ ก็แม่ค้าไม่ติดป้ายบอกให้ชัดเจนเองอะลูกค้าจะไปรู้ไหมล่ะ ที่หลังอะแม่ค้าก็ติดป้ายบอกให้ชัดเจนสิ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิด ส่วนไข่มุกแก้วเนี้ย ถือว่าเป็นค่าชดเชยความไม่รอบคอบของแม่ค้าแล้วกันนะ ฉันไปละ
เอ้าลูกค้าคะเดี๋ยวก่อนลูกค้า โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ถือว่า ทำบุญไปแล้วกัน
อ้าวน้ำว้านึกว่าใคร
อ้าวอาร์ตมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
อ๋อพอดีว่ามาหาเพื่อนแถวเนี้ย แล้วนี่ไปไงมาไงเนี่ยทำไมถึงได้มาขายชาไข่มุก
ก็ ไม่มีอะไรหรอกแค่เบื่องานประจำอะอยากเป็นนายตัวเองอะ
อืม แล้วนี่ ขายดีไหมเนี่ยวันเนี้ย
เพิ่งมาขายวันแรกอะแกก็ยังไม่เท่าไหร่เลย
เออ เพื่อนขายทั้งที เดี๋ยวงั้น ฉันอุดหนุนสักแก้วดีไหมอ่ะเอาชาไทยก็แล้วกัน
อ่ะได้แป๊บหนึ่ง อ่ะงั้นแกตักไข่มุกได้เองเลยนะ
งั้น ฉันไม่เกรงใจแล้วนะ อ่ะนี่
โอเค ฟ้ากับหลอดเนี่ยแกหยิบได้เองเลยนะ69 บาทจ้ะ
เฮ้ยน้ำว้า เพื่อนกันเนี่ยคิดตังค์ด้วยเหรอวะ
เอ้าฉันนึกว่าแกจะอุดหนุนฉันซะอีกอะ
ก็ใช่แต่ว่าเราเพื่อนกันนะเว้ยน้ำว้าปกติแกเป็นคนใจดีจะตายแค่ชานมไข่มุกแก้วเดียวเนี่ยให้เพื่อนกินฟรีไม่ได้เหรอ น่านะคนกันเองอ่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาไปป่าวประกาศให้คนรู้ไปโฆษณาให้คนรู้ด้วย
แต่ว่า
เออนะขอบใจนะ ฉันไปละ
เฮ้ย อาร์ตเดี๋ยวก่อน อาร์ต เฮ้ย อาร์ต โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ยวันเนี้ย
ชานมไข่มุกบุฟเฟ่ต์แก้วละ69 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นฉันเอา4แก้วนะคะ เอาเป็นชานมชาเขียวนมชมพูแล้วก็ชาไทยค่ะ
ได้เลยค่ะ 4 แก้ว นี่ค่ะลูกค้าตักไข่มุกเองได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ
ทั้งหมด 276 บาทค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เงินทอนนะคะ ลูกค้าหยิบหลอดไปเองได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าหยิบหลอดไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่ากินกันหลายคนนะคะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
โอ๊ย ทำไมวันนี้เจอแต่ลูกค้าแปลกๆทั้งนั้นเลยเนี่ย มันอะไรวะเนี่ย กลับบ้านไปตั้งหลักก่อนดีกว่าอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่คุณเอาชานมไข่มุกร้านฉันมาขายต่อเหรอคะ
ใช่ แล้วจะทำไม ฉันซื้อมาแล้วอ่ะ ฉันจะเอามากิน หรือว่าเอามาขายต่อเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน
แล้วเนี่ย มันหลอดร้านฉันที่คุณหยิบมานี่
นี่ ให้แล้วจะมาทวงคืนไม่ได้นะ
ฉันไม่ได้ทวงค่ะ แต่การที่คุณทำแบบเนี้ยมันไม่น่าเกลียดไปหน่อยเหรอคะ
น่าเกลียดเหรอ น่าเกลียดตรงไหน
ก็ที่คุณทำอยู่ไงคะ คุณมาตั้งร้านดักหน้าฉัน มาแย่งลูกค้าฉันแบบเนี้ยมันไม่ได้นะคะ
ทำไมอ่ะ ก็นี่มันหน้าบ้านฉัน ฉันจะขายตรงไหนมันก็ได้
คุณขายหน้าบ้านคุณมันก็ไม่ผิดหรอกค่ะ แต่การที่คุณมาขายของดักหน้าแม่ค้าคนอื่นแบบเนี้ยมันไม่ให้เกียรติแม่ค้าที่เขามาขายก่อนเลยนะคะ
แล้วทำไมฉันต้องให้เกียรติด้วยอ่ะ ไม่ใช่ญาติกันสักหน่อย ไป ไปได้แล้ว เกะกะหน้าร้านฉันจะขายของ ไปสิ
โห ได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย นึกว่าขายบุฟเฟ่ต์จะได้เยอะกว่านี้ซะอีกอะ
อ้าว เป็นไงน้ำว้าไม่มีลูกค้าเหรอ
ลูกค้ามีมันก็มีพี่ แต่เจอแต่ลูกค้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดิ
อย่างนี้แหละขายแบบบุฟเฟ่ต์อ่ะมันก็ต้องเจอลูกค้านิสัยเสียบ้าง
แต่ลูกค้าที่จ้องจะเอาเปรียบแบบเนี้ยหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่
ก็พี่บอกน้ำว้าแล้วว่าน้ำว้าขายของแบบนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมอะพี่
น้ำว้าใจดีเกินไป
อ้าว ใจดีก็ผิด
เป็นคนใจดีอะมันไม่ผิดหรอกนะแต่ว่า ถ้าน้ำว้าไม่เด็ดขาดเนี่ยลูกค้ามันก็ต้องเอาเปรียบเรา เวลาเราขายบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ยมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของร้านอ่ะ ไม่งั้นนะเราโดนลูกค้าเปรียบตายเลย น้ำว้าต้องหัดเป็นคนใจร้ายบ้าง
จริงอย่างที่พี่พูดอะ เห็นทีอะ หนูต้องลองทำตามคำแนะนำที่พี่บอกแล้วล่ะ
สู้ๆ
แม่ค้าจ๊ะ ขอแก้วหน่อยจ้ะ ได้จ้ะ
นี่ค่ะ วันนี้ไม่ตักเพิ่มเหรอคะ
ไม่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโดนปรับ
ถ้าตักแต่พอดีเนี่ยก็ไม่โดนปรับหรอกค่ะ
ไม่ซื้อก็ได้
ปกติก็ไม่ซื้ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
โหขี้งกแค่ไข่มุกเนี่ยทำไมต้องห่วงด้วย
แล้วลูกค้าล่ะคะแค่ไข่มุกเนี่ยทำไมถึงไม่มีปัญญาซื้อ
โอ๊ยไม่ง้อก็ได้
น้ำว้าแก้วหนึ่ง แหมน้ำว้า ฉันไม่ได้มาขอกินฟรีซะหน่อยอ่ะแต่ว่าเงินเดือนฉันยังไม่ออกอ่ะขอติดไว้ก่อนได้ปะล่ะ
ติดไว้ก่อนก็ไม่ได้
โธ่น้ำว้าคนกันเองอ่ะไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยนี่
ไม่ได้หรอกอาร์ตยิ่งคนกันเองเนี่ยยิ่งต้องเกรงใจแล้วก็ค่าชาเมื่อวานอะ จ่ายมาด้วย
โธ่น้ำว้า
จ่ายมา
เออ อ่ะ ไม่ต้องทอน
ขอบใจนะ แล้วก็ถ้าจะไม่ซื้อเนี่ยก็ไปซะอย่ามาเกะกะหน้าร้าน
โถน้ำว้า นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะปกติแกไม่ใช่คนแบบนี้นี่
ใช่ปกติเนี่ยฉันใจดีกว่านี้เพราะว่าฉันใจดีเนี่ยฉันเลยโดนเอาเปรียบตลอดไงล่ะขนาดเพื่อนตัวเองอ่ะยังคิดจะเอาเปรียบฉันเลยต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบฉันได้อีกต่อไปละ
เออก็ได้ ฉันไม่ยุ่งกับแกแล้วก็ได้ โธ่
แม่ค้า เอาชาไข่มุก10 แก้วสิเมื่อวานเนี้ยขายดีมากเลย
ไม่ขายค่ะ
นี่ ทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าฮะฉันซื้อแล้วฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปทำอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของฉัน
ใช่ค่ะลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยคุณมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ส่วนฉันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะขายหรือไม่ขายให้คุณก็ได้เหมือนกัน
นี่เธอ
อย่าว่าแต่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองถ้าฉันไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยพวกคุณก็จะเอาเปรียบฉันไม่หยุดอยู่อย่างเนี้ย จริงอยู่ค่ะที่กฎหมายทำอะไรพวกคุณไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณควรมีจิตสำนึกบ้างนะคะ
โอ้ ไม่ขายก็ไม่ขายไม่ง้อก็ได้แม่ค้าเรื่องมากขนาดเนี้ยระวังเถอะจะขายของไม่ได้
ทำไมถึงจะต้องขายของไม่ได้ล่ะคะเพราะลูกค้าดีๆเนี่ยก็มีตั้งเยอะไม่ได้มีแค่พวกคุณซะหน่อยคุณไม่ง้อเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะลูกค้าที่จ้องจะเอาเปรียบฉันเนี่ยฉันก็ไม่แคร์เหมือนกันต่อไปเนี้ยต่างคนต่างอยู่อย่ามายุ่งกันอีกเลยดีกว่านะคะขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ ชิ